สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงดัชนี MSCI คืออะไร และมีความสำคัญยังไงกับการลงทุนในหุ้น จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงดัชนี MSCI นะครับ ด้วยความที่เมื่อวานนี้ก็มีข่าวนะครับ เกี่ยวกับ MSCI เนี่ยมีการปรับลดการลงทุนในหุ้นไทยลงนะครับ จาก 1.91% นะเหลืออยู่ที่ 1.87% ซึ่งมันก็เลยมีผลทำให้นักลงทุนต่างชาตินะครับ มีการเทขายทำกำไรหุ้นไทยออกมานะครับ โดยที่ ยอดเทขายสุทธิของเมื่อวานนี้นะครับ ของต่างชาติเนี่ยอยู่ที่ 4,372.45 ล้านบาท ซึ่งก็เลยส่งผลให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับ ก็ลดลงมา 29.47 จุด หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือลดลงมา 2.05% โอเคครับ อันนี้ก็คือข่าวที่ผมเข้าไปอ่านมานะครับ ทีนี้หลายๆคนอาจจะเกิดข้อสงสัยนะครับว่า MSCI หรือว่าดัชนี MSCI หรือ MSCI Index เนี่ย มันคืออะไรนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเข้าไปหาในแอปสตรีมมิ่งหรือว่าเข้าไปหาในเว็บไซต์ .or.th ก็อาจจะไม่เจอนะครับ ซึ่งผมเองก็เข้าไปหาก็ไม่เจอเหมือนกัน วิธีการที่เราจะเข้าไปดูสิ่งเหล่านี้นะครับ เราก็จะเข้าไปดูผ่านแอปที่เขาดูเฉพาะนะครับ หรือว่าที่เป็นแอปของต่างประเทศนะครับ ซึ่ง MSCI Index นะครับ ก็จะเป็นดัชนีอ้างอิงของบริษัท Morgan Stanley Capital International นะครับนำหลักทรัพย์ของแต่ละประเทศทั่วโลก มาคำนวณเป็นดัชนี MSCI ของแต่ละประเทศนั้นๆ อย่างของประเทศไทยของเราก็จะเป็น MSCI Thailand นะครับสำหรับ MSCI Index นะครับ ก็คือดัชนีหุ้นนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นดัชนีหุ้นที่นักลงทุนที่เป็นต่างชาติเขาจะนิยมเข้ามาเปรียบเทียบมาดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวไหนที่เข้ามาอยู่ใน MSCI เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่นักลงทุนต่างชาติให้ความสนใจสำหรับหลักเกณฑ์ที่ใช้คัดเลือกหุ้นเข้ามาคำนวณใน MSCI Index นะครับ ก็จะมีคร่าวๆอยู่ด้วยกัน 3 ข้อ ข้อที่1นะครับก็คือหุ้นนั้นๆจะต้องเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องในการซื้อขายที่สูง ซึ่งก็จะพิจารณาจากมูลค่าการซื้อขายหุ้นในรอบปี โดยเฉลี่ยเปรียบเทียบมูลค่าตลาดของหุ้นนั้นๆ ข้อที่2นะครับก็คือจะต้องมีอัตรา free float ขั้นต่ำอยู่ที่ 15% ขึ้นไป อัตรา free float ก็คือสัดส่วนของนักลงทุนรายย่อยที่เข้าไปถือหุ้นนั้นๆนะครับ ข้อที่ 3 นะครับก็คือจะต้องเป็นหุ้นที่มี Market Cap ที่คูณด้วยค่า Free Float แล้วสูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งขั้นต่ำของประเทศไทยของเรานะครับจะอยู่ที่ 250 ล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าถามว่า MSCI Index นะครับมีความสำคัญกับนักลงทุนต่างประเทศไหม อันนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าเวลาที่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาจะไปลงทุนในต่างประเทศหรือว่ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับ คือเขาไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยเขาทำอะไร แล้วก็เขาไม่รู้ว่า หุ้นในประเทศไทยของเราเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ดังนั้นนะครับสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่จำกัดความเสี่ยงของเขาได้ก็คือการลงทุนใน หุ้นที่ดูมีความน่าเชื่อถือ ดังนั้น MSCI เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นดัชนีที่ดูมีความน่าเชื่อถือนะครับของสากลเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวไหนที่เข้าไปอยู่ใน MSCI ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ มีโอกาสที่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยจะเข้ามาซื้อค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับในปัจจุบันนะครับ MSCI Global Standard ก็มีหุ้นไทยที่ถูกคัดเข้า 2 บริษัทนะครับ ก็คือหุ้น STGT กับหุ้น Delta และหุ้นที่ถูกคัดออกก็จะมีอยู่ 2 บริษัทก็คือหุ้น IRPC กับหุ้น TMB ส่วน MSCI Global Small Cap นะครับ ก็จะมีหุ้นไทยที่ถูกคัดเข้าอยู่ 9 บริษัทก็คือหุ้น BPP หุ้น ICHI หุ้น JMart หุ้น M หุ้น RBF หุ้น TFG หุ้น Tisco หุ้น VGI แล้วก็หุ้น IRPC ที่ถูกคัดออกมาจาก MSCI Global Standard นะครับ มาอยู่ใน MSCI Global Small Cap ส่วนหุ้นที่ถูกคัดออกจาก MSCI Global Small Cap นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 หุ้นก็คือหุ้น STPI กับหุ้นธานี ส่วนหุ้น Top 10 ของ MSCI Global Standard นะครับ อันดับ 1 ก็คือหุ้น PTT อันดับที่ 2 นะครับ ก็คือหุ้น CPALL อันดับ 3 หุ้น SCC อันดับ 4 นะครับ หุ้น AOT อันดับ 5 นะครับ หุ้น Advance อันดับที่ 6 ก็คือ BDMS อันดับที่ 7 นะครับ ก็คือหุ้น InTouch อันดับที่ 8 นะครับ ก็คือหุ้น PTTEP อันดับที่ 9 นะครับ หุ้น CPF ส่วนอันดับที่ 10 นะครับ ก็คือหุ้น PTTGC โอเคครับ อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นของดัชนี MSCI นะครับ ใครอยากจะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ หรือว่าใครอยากจะเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นที่อยู่ใน MSCI นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ หรือว่ากดเข้าไปที่ www.msci.com นะครับ แล้วก็กดไปที่ค้นหานะ พิมพ์คำว่า MSCI Thailand นะครับ แล้วก็กดค้นหาเข้าไป มันก็จะมีข้อมูลให้เราเข้าไปดาวน์โหลดอยู่นะครับ ลองเข้าไปกดดาวน์โหลดดูได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ส่วนถ้ามีอะไรที่มันผิดพลาดประการใดนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ